สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ที่แมวเนี่ยนัดกับเพื่อนสาวคนหนึ่งนะคะจะพาลูกน้อยๆของเขาเนี่ยอายุขวบกว่าๆเองนะไปเที่ยวสปาที่หนึ่งค่ะจริงๆแล้วเนี่ยจะเรียกว่าไปเที่ยวซะเลยก็ไม่ใช่นะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราสองคนนะคะสามคนนะคะเบบีหนึ่งคนนะคะต้องการที่จะ relax นะคะในสปาที่ถือว่าเป็นสปาห้าดาวในประเทศ switzerland ค่ะหลายๆคนนะคะที่อยากจะมาเที่ยวที่ประเทศ switzerland นะคะหรือว่าเคยมาเที่ยวที่ประเทศ switzerland แล้วเนี่ยนะคะจะต้องรู้จักโรงแรมห้าดาวนี้เป็นอย่างดีแน่นอนค่ะนั่นก็คือโรงแรม Hotel Villa Honegg จากประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะคะแมวเนี่ยเคยพักโรงแรมนี้เนี่ยมาสองครั้งนะคะแล้วก็เคยมาใช้บริการทานอาหารเนี่ยสองครั้งนะคะแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่ห้านะคะแต่วันนี้เนี่ยแมวเนี่ยจะมาใช้บริการในส่วนของสปานะคะเป็น Day Spa นะคะแล้วแมวก็จะนำภาพสวยๆนะคะก็จะสอดแทรกภาพไปด้วยนะแล้วก็จะอัปเดตนะคะมาเล่ากับทุกๆคนให้ฟังด้วยนะคะว่าราคาของ Day Spa นะคะแล้วก็ราคาของคนที่เข้าไปพักแบบเป็น guest ของโรงแรมนะคะเป็นแขกของโรงแรมเนี่ยราคาถ้าตกเป็นเงินไทยแล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะเผื่อว่าจะมีใครหลายๆคนนะคะวางแผนจะมาเที่ยวที่นี่นะคะแล้วก็อาจจะมีใครหลายๆคนนะคะที่มาแล้วนะคะแล้วก็แบบเอ๊ะ วันนี้ไม่รู้จะทำอะไรดีไป day spa ดีกว่าอะไรเงี้ยที่นี่ก็ค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะคะเพราะว่าจากวิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะคะ surrounding ไปด้วยเทือกเขาแอลป์นะคะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเป็นทะเลสาบ Vierwaldstättersee นะคะหรือว่าเราจะรู้จักกันในชื่อภาษาไทยก็คือทะเลสาบลูเซิร์นนั่นเองนะคะโอ้โหเป็นทะเลสาบที่แบบสวยงามนะคะเพราะว่าลักษณะของทะเลสาบเนี่ยเขาจะมีการคดเคี้ยวเลี้ยวลดไปเรื่อยๆนะคะแล้วโรงแรมเนี่ยทาง terrace ของโรงแรมหรือว่าวิวจากสระว่ายน้ำของโรงแรมเนี่ยก็จะมองเห็นทะเลสาบเนี่ยอย่างไกลๆด้วยนั่นเองนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะฝั่งตรงกันข้ามของเรานะคะก็ยังเป็นเมืองชื่อว่าเมืองบรูเนนนะคะซึ่งแมวเนี่ยเคยพาไปเที่ยวมาแล้วนะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะรู้ว่าเมืองบรูเนนเนี่ยสวยงามยังไงนะคะก็สามารถย้อนกลับไปรับชมได้นะคะทะเลสาบนี้นะคะจะเป็นทะเลสาบที่ใหญ่หนึ่งในห้าของประเทศ switzerland เลยนะคะแล้วก็ในทะเลสาบเนี่ยก็จะมีเรือบริการนะคะสามารถเป็น one day trip เราสามารถล่องเรือจากเมืองลูเซิร์นนะคะก็แวะตรงนั้นแวะตรงนี้นะคะหลายๆคนที่เคยเที่ยว ริกิคลุ่มมาแล้วนะคะ ก็อาจจะเคยนั่งเรือลำนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเรือเนี่ยจะไปส่งตามท่าเรือต่างๆนะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะนั่งกระเช้าขึ้นไปข้างบนด้วยนะคะ นอกจากความสวยงามของ terrace ความสวยงามจากห้องพัก แล้วก็ความสวยงามจากสระว่ายน้ำที่เราเห็นแล้วเนี่ย เราเนี่ยยังสามารถที่จะเดินเที่ยวบริเวณรอบๆของโรงแรมนี้ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปชมวิวทิวทัศน์สวยๆงามๆเพิ่มเติมเนี่ยแม้ว่าจะมาเล่าถึงประวัติอันโบราณของโรงแรมที่อายุ หนึ่งร้อยสิบหก ปีอันนี้ดีกว่า เพราะว่าแมวมั่นใจเลยนะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นในรูปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าประวัติอันยาวนานร้อยกว่าปีของโรงแรมนี้เนี่ยมันมีความเป็นมาเป็นไปยังไงนะคะ โรงแรมนี้นะคะเริ่มก่อสร้างขึ้นด้วยหนึ่งครอบครัวนะคะเป็นครอบครัวที่อยู่ในอุตสาหกรรมโรงแรมเลยนะคะ ตั้งแต่แบบโอ้โหยุคแบบร้อยกว่าปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ villahonegg เนี่ยถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหก นะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยหก ทุกๆคนขาเป็นโรงแรมที่แบบ มีอายุค่อนข้างยาวนานนะคะ แม้ว่าจะไม่ใช่เป็นโรงแรมที่เก่าแก่ที่สุดใน switzerland นะคะ แต่ว่าเป็นโรงแรมที่ถือว่าเป็นโรงแรมที่เป็น legend เป็นโรงแรมที่เป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าในอดีตเนี่ยทางตอนใต้ของประเทศ switzerland นะคะ จะค้าขายกับทางตอนเหนือเนี่ยเวลาเขาเดินทางผ่านช่วงตรงนี้เนี่ยซึ่งเป็นช่วงกลางของประเทศ switzerland เนี่ยก็จะมักจะมีพ่อค้านะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการนะคะ รวมไปถึงคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับสกีรีสอร์ทด้วยเนี่ยก็มักที่จะมาพักกันตรงกลางของประเทศ switzerland แล้วโรงแรมนี้นะคะก็เป็นโรงแรมหนึ่งนะคะที่ได้รับเสียงตอบรับอย่างล้นหลามนะคะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันด้วยนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะ ทุกๆคนรู้ไหมคะว่าโรงแรมนี้เนี่ยเคยเป็นโรงแรมเดียวกันกับโรงแรมเบอร์เกนสต็อกนะคะ ซึ่งมันจะอยู่ไม่ไกลกันนะคะ สามารถที่จะเดินไปหากันได้ภายใน สามสิบ นาทีนะคะ ในอดีตเนี่ยโรงแรมนี้กับโรงแรมเบอร์เกนสต็อกเนี่ยเป็นโรงแรมในเครือเดียวกันนะคะ เป็นโรงแรมในเจ้าของเดียวกันเลยก็ว่าได้นะคะ จะเจ้าของเดียวกันเลยก็ไม่ใช่ซะเลยทีเดียว แต่ว่าเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ แต่ว่าแยกกันบริหารเป็นน้ากับหลานแยกกันบริหารนะคะ แต่ว่า villahonegg เนี่ยก็ปิดปรับปรุงไปอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ เพราะว่าได้ทำระบบสระว่ายน้ำใหม่นะคะ แล้วก็ทำรีสอร์ทใหม่นะคะ รวมถึงทำระบบทำความร้อนใหม่ในโรงแรมนะคะ เป็นระบบฮีเตอร์เนาะ เพราะว่าโรงแรมนี้เนี่ยจะ popular มากในฤดูหนาวนั่นเองนะคะ ก็ปิดปรับปรุงไปหลายปีเลยนะคะ ก็เปิดมาหลังจากนั้นนะคะ ก็แยกกันบริหารนะคะ เพราะว่าแต่ละตระกูลเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเป็นญาติพี่น้องกันใช่ไหมคะ แต่ว่าพอแต่งงานกันไปแต่งงานกันไปแต่งงานกันไปก็ห่างเหินกันไปนะคะ ปัจจุบันนี้ก็แยกเบ็ดเสร็จบริหารกันอย่างสิ้นเชิงแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปค้นหาประวัติของโรงแรมนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าโรงแรมนี้เนี่ยเคยมีประวัติหลายๆส่วนเนี่ยเกี่ยวข้องกันกับเบอร์เกนสต็อกโรงแรมที่มีชื่อเสียงอีกโรงแรมหนึ่งของประเทศ switzerland นั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาที่นี่นะคะ ก็สามารถที่จะนั่งรถบัสมาลงสถานีสุดท้ายนะคะ ก็คือสถานี Honegg นั่นเองนะคะ แล้วก็เดินขึ้นเนินไปนิดนึงนะคะ ก็สามารถที่จะมาเข้าพักหรือว่าเข้ามาเช็คอิน หรือว่าเข้ามาใช้ day spa ที่นี่ได้นะคะ แต่ว่าแมวแนะนำนะคะให้เช่ารถมาสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ใครที่มีรถอยู่แล้วนะคะ หรือว่าเช่ารถไว้อยู่แล้วนะคะ ก็แนะนำให้ขับรถมาจอดนะคะ เพราะว่าที่จอดรถที่นี่นะคะ จะมีทั้งที่จอดรถใต้ดิน แล้วก็ที่จอดรถบนดินนะคะ ใครที่มาใช้ day spa นะคะ โอ้โห ที่จอดรถเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
Papagei เลิศดีเลยดีเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาขอก๊อปด้วย
ทีนี้หลายๆคนก็คงอยากจะทราบราคาแล้วใช่ไหมคะ ราคาของเอ่อ day spa ที่แมวไปใช้นะคะ เป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยจะตกอยู่ที่คนละ หนึ่งร้อยยี่สิบ สวิสฟรังก์นะคะ คนละ หนึ่งร้อยยี่สิบ สวิสฟรังก์เนี่ยก็จะอยู่ที่ราวๆ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ ต่อหนึ่งท่านนะคะ แล้วก็วันธรรมดาทั่วไปวันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะคะ ราคาก็จะถูกหน่อยนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่วันละ เก้าสิบ สวิสฟรังก์นะคะ ก็บวกลบคูณหารดูแล้วนะคะ ก็ตกเป็นเงินประมาณ สามพันสามร้อย กว่าบาทนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะคะ Day Spa นะคะ เราสามารถเข้าใช้ได้เพียงแค่ท่านละ สี่ ชั่วโมงนะคะ จำกัดเพียงท่านละ สี่ ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะแบ่งเป็น สาม ช่วงด้วยกันนะคะ นั่นก็คือช่วงเช้านะคะ เริ่มตั้งแต่ แปดโมงจนถึงเที่ยงนะคะ แล้วก็ช่วงบ่ายนะคะ เที่ยงจนถึงบ่ายสี่โมงนะคะ แล้วก็ช่วงเย็นนะคะ ตั้งแต่ สี่โมงเย็นจนถึง สองทุ่มนั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจ่ายเงินไปแล้วสำหรับ Day Spa นะคะ เราต้องมาเลือกเวลาด้วยนะคะว่าเราเนี่ยอยากจะมาช่วงเช้าช่วงกลางวันหรือว่าช่วงเย็นสำหรับวันนี้เนี่ยแมวมาช่วงเช้าค่ะ ตื่นเช้ามาก็ขับรถมาที่นี่แล้วก็พบกับบรรยากาศหมอกสวยงามเหมือนสวงสวรรค์แบบนี้เลยนะคะสำหรับราคาค่าห้องพักนะคะ แมวขอแบ่งเป็น สาม rate ก็แล้วกันนะคะ rate แรกนะคะก็คือ Classic Room rate ที่สองก็คือ Superior Room นะคะ แล้วก็ rate ที่สามนะคะก็คือห้อง Private Room นั่นเองนะคะ ความใหญ่ของห้อง Classic Room นะคะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ตารางเมตรนะคะ ราคานั้นอยู่ที่คืนละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ สวิสฟรังก์คูณออกมาเป็นเงินไทยคร่าวๆนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น บาทต่อหนึ่งคืนนะคะ ห้องอันดับที่สองนะคะ ก็คือห้อง Superior Room ความกว้างของห้องเนี่ยก็อยู่ที่ สามสิบเอ็ด ตารางเมตรนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย สวิสฟรังก์ถ้าเกิดว่าคูณออกมาเป็นเงินไทยแล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ราคา ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็ห้องที่กว้างที่สุด ห้องที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยอยู่กันได้ถึง สี่ คนนะคะ นั่นก็คือห้อง private room ความใหญ่อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ ตารางเมตรด้วยกันนะคะ ก็คือทั้งฟลอร์เลยนะคะ สนนราคาต่อคืนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน สวิสฟรังก์เบาๆ เป็นเงินไทยคูณออกมาอยู่ที่ สี่ แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ อยากจะมาใช้บริการห้องพักที่นี่นะคะ ก็ลองดูกันนะคะว่าเราเนี่ยอยากจะอยู่ห้องพักเรทประมาณเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ใครที่ไม่มีเวลาก็อาจจะมาใช้ Day Spa เหมือนแม้วันนี้ได้นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ Swiss Sweet กรี๊ดกร๊าดกับแมวนะคะ มาเที่ยวกับเพื่อนนะคะ แล้วก็ลูกของเพื่อนแบบนี้นะคะ วันหน้าเนี่ยก็จะชวนสามีตัวเองจะชวนอาดี้มาเที่ยวด้วยนั่นเองนะคะ เราต้องจากลากันไปกับวิวสวยๆแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้า แมวจะเอาอะไรมาเล่าสู่กันฟังจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนนั้น ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บาย